นอกจากจะใช้หลักการคูณและการหารแล้ว การเทียบอัตราส่วนที่เท่ากันนั้น สามารถใช้วิธีการคูณไขว้ได้ คือ เมื่ออัตราส่วน A ส่วน B และ C ส่วน D สามารถตรวจสอบโดยนำ A ส่วน B คูณด้วย C ส่วน D แล้วพิจารณาผลคูณไขว้ระหว่าง A คูณด้วย D และ B คูณด้วย C โดยถ้า A คูณ D แล้วได้ค่าเท่ากับ B คูณ C แล้วนั้น แสดงว่าเศษส่วนทั้งสองเศษส่วนเท่ากันนั่นเอง ในทางตรงกันข้าม หาก A คูณ D แล้วมีค่าไม่เท่ากับ B คูณ C แสดงว่าเศษส่วนทั้งสองเศษส่วนไม่เท่ากัน ตัวอย่าง พิจารณาอัตราส่วน2อัตราส่วนต่อไปนี้ คือ 20 ส่วน 12 กับ 45 ส่วน 27 เราสามารถตรวจสอบว่าอัตราส่วนทั้งสองนี้เท่ากันหรือไม่ โดยใช้วิธีการคูณไขว้ ดังนี้ จากหลักการคูณไขว้ระหว่าง A คูณ D และ B คูณ C แทนค่าในโจทย์จะได้เป็น 20 คูณด้วย 27 เท่ากับ 540 และ 12 คูณด้วย 45 จะมีค่าเท่ากับ 540 ซึ่งมีค่าเท่ากัน ดังนั้นสามารถสรุปได้ว่า อัตราส่วนทั้งสองอัตราส่วนนี้มีค่าเท่ากัน